เทอโรซอร์หมายถึงกิ้งก่ามีปีก เป็นสัตว์เลื้อยคลานกลุ่มหนึ่งที่มีชีวิตและอาศัยอยู่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ เช่นเดียวกันกับไดโนเสาร์ พวกมันมีลักษณะพิเศษคือ สามารถบินได้ โดยใช้ปีกขนาดใหญ่ที่มีพังผืดเหมือนค้างคาว เป็นอวัยวะสำคัญ ปัจจุบันนี้สูญพันธุ์ไปหมดแล้วพร้อมกับไดโนเสาร์ เทอโรซอร์จัดอยู่ในอันดับเทอโรซอเรีย โดยมักจะถูกเรียกว่าไดโนเสาร์บินได้ แต่ทั้งนี้เทอโรซอร์มิได้จัดว่าเป็นไดโนเสาร์แต่อย่างใด เหมือนกับเพลซิโอซอร์ โมซาซอร์ หรืออิกทิโอซอรัส ที่พบในทะเลและมหาสมุทร นอกจากนี้แล้ว เทอโรซอร์ยังเป็นที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งคือ เทอโรแดกทิล โดยคำว่าเทอโรแดกทิลนั้น หมายถึงเทอโรซอร์ในระยะหลังที่มีขนาดใหญ่และไม่มีฟัน ในทางเทคนิคจะหมายถึง เทอโรซอร์ในสกุลเทอโรแดกทิลัส เทอโรซอร์มีชีวิตอยู่ในช่วงมหายุคมีโซโซอิก สืบทอดเผ่าพันธุ์และครองโลกมาอย่างยาวนาน ถึง 162 ล้านปี ก่อนจะสูญพันธุ์ไปทั้งหมดในช่วงยุคครีเทเชียสตอนปลาย เช่นเดียวกันกับไดโนเสาร์ ปัจจุบันนักบรรพชีวินวิทยาได้จำแนกความหลากหลายของเทอโรซอร์ออกได้มากกว่า 200 ชนิด มีความแตกต่างหลากหลายกันออกไปในแต่ละชนิด หรือแต่ละวงศ์ พวกมันถูกค้นพบครั้งแรกในรูปแบบซากดึกดำบรรพ์ในยุคศตวรรษที่ 19 ซากของเทอโรซอร์พบได้ในทั่วทุกภูมิภาคของโลก เทอโรซอร์ที่เก่าแก่ที่สุดถือกำเนิดในยุคไทรแอสซิก เมื่อราว 228 ล้านปีก่อน โดยบรรพบุรุษของเทอโรซอร์นั้นมีรูปร่างที่เล็กมาก โดยมีขนาดพอๆกันกับนกกระจอกในยุคปัจจุบัน เช่น พรีออยแดกกิลุส บัฟฟาริโนโอ ที่มีความกว้างของปีกแค่ 0.5 เมตร เชื่อกันว่าอาศัยอยู่ในป่าทึบกินแมลง เช่นแมลงปอ เป็นอาหาร หรือแครีเรมัส เซซาพลานินซิส ที่มีความกว้างของปีก 1 เมตร เทอโรซอร์ในยุคแรกจะมีขนาดลำตัวเล็ก บางจำพวกมีหางยาว เช่น ดิมอร์โฟดอน แมโครนิกซ์ ที่มีความกว้างของปีก 1.2 เมตร น้ำหนัก 1.8 กิโลกรัม มีหางยาวที่แข็ง คอสั้น หัวมีขนาดใหญ่ มีฟันแหลมคม และกระดูกกลวงบางส่วน ทั้งนี้เชื่อว่า เทอโรซอร์มีวิวัฒนาการมาจากสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กๆ ที่กระโดดหรือใช้ชีวิตอยู่บนต้นไม้ เป็นหลักด้วยการหากินและหลบหลีกศัตรู เทอโรซอร์ได้วิวัฒนาการมาเป็นลำดับขั้นตามยุคสมัยไปเรื่อยๆ เช่น ยุคจูราสสิก จนกระทั่งถึงยุคครีเทเชียส เทอโรซอร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด คือแคตซันโคแอกลัส นอโทรพี ซึ่งมีความสูงเท่าๆกับยีราฟ มีความกว้างของปีก 10.5 เมตร พอๆกันกับเครื่องบินรบ F-16 และมีน้ำหนักตัวถึง 200 กิโลกรัม เฉพาะช่วงหัวรวมถึงจะงอยปากด้วยก็ยาวถึง 3 เมตรแล้ว จัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่บินได้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เท่าที่โลกเคยมีมา และเชื่อว่าชอบที่จะกินลูกไดโนเสาร์เป็นอาหารด้วย ตามหลักฐานจากการศึกษาซากดึกดำบรรพ์พบว่า เทอโรซอร์ในยุคหลังนั้นมีขนปกคลุมลำตัวบางๆ จึงเชื่อกันว่าน่าจะเป็นสัตว์เลือดอุ่น ทั้งนี้มีไว้เพื่อเป็นเสมือนฉนวนกักความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย เช่น เจโฮลอฟเทอรัส ที่พบในจีน ซึ่งมีลักษณะปากกว้างคล้ายกบ เป็นต้น เทอโรซอร์ใช้ลักษณะการบินแบบเดียวกันกับค้างคาว เมื่ออยู่กับพื้นจะใช้วิธีการทะยานตัวออกไป จากท่ายืนสี่เท้าโดยระยางของร่างกาย มีตีนขนาดเล็กเพื่อช่วยลดแรงต้าน เมื่อบินสามารถปรับเปลี่ยนท่าทางการบินได้เล็กน้อย เช่น การหดกล้ามเนื้อปีก หรือขยับข้อเท้าเข้าและออก การเปลี่ยนมุมกระดูกข้อปีก เป็นต้น เมื่อเทียบกับนกแล้ว เทอโรซอร์ยังมีกล้ามเนื้อสำหรับการบินมากกว่า และมีสัดส่วนของน้ำหนักร่างกายที่มากกว่า แม้แต่สมองก็ดูเหมือนจะมีวิวัฒนาการขึ้นมาเพื่อการบิน โดยมีกลีบสมองขยายใหญ่ขึ้น เพื่อประมวลผลข้อมูลประสาท รับความรู้สึกที่ซับซ้อนจากเยื่อปีก เทอโรซอร์มีไหล่ขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ และลักษณะปีกของเทอโรซอร์ประกอบด้วยเยื่อที่ยึดติดกับสี่ข้าง จากไหล่ไล่ลงไปจนถึงข้อเท้าแต่ละข้าง และเหยียดออกโดยนิ้วที่สี่ที่ยืดยาวออกไปอย่างน่าทึ่ง ไปตามขอบหน้าของปีก เยื่อปีกร้อยรัดไปด้วยกล้ามเนื้อและเส้นเลือด และเสริมความแข็งแกร่งด้วยผังผืด ลักษณะของเทอโรซอร์นั้นมีความแตกต่างหลากหลายกันมาก บางจำพวกมีหงอน สันนิษฐานว่ามีไว้สำหรับดึงดูดเพศตรงข้าม โดยมีลักษณะที่แตกต่างหลากหลายกันออกไป เช่น ทูนแพนเดกทิอุส เนวิแกน ซึ่งเป็นเทอโรซอร์ในยุคแรกๆ และทาเลสไซโครมิอุสเซที ที่มีช่วงปีกกว้าง 4 เมตร เชื่อว่ามีหงอนที่มีสีสันสดใส จะงอยปากก็มีความหลากหลายแตกต่างกันออกไป ตามแต่ลักษณะใช้หาอาหาร เช่น บางชนิดมีฟันแหลมคมเต็มปาก ซึ่งเห็นได้ชัดเจน ใช้สำหรับการจับปลาในน้ำ เช่นแอนฮิงรา พิสเคเตอร์ หรือซันเกรปเทอรัส ที่พบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ที่มีจะงอยปากยาวและงอน ใช้สำหรับสำรวจและช้อนเอาสัตว์ขนาดเล็ก ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง หรือครัสเตเชียน กินเป็นอาหาร หรือบางจำพวกหากินโดยการใช้วิธีการยืนในแหล่งน้ำเค็มตื้นๆ แล้วใช้การกรองกินสัตว์เล็กๆ จำพวกครัสเตเชียน เหมือนกับวิธีการกินของนกฟลามิงโกในยุคปัจจุบัน หรือบางสกุล เช่น นิกโตซอรัส ซึ่งเป็นเทอโรซอร์ในทะเลลักษณะคล้ายนกอัลบาทรอส ที่มีระยะระหว่างปลายปีกสองข้าง กว้างเกือบ 3 เมตร มีอัตราส่วนการร่อน หรือระยะทางที่เคลื่อนไปข้างหน้าได้ ต่อการลดระดับลงทุก 1 เมตร จัดเป็นนักร่อนชั้นดี และจากการพบลักษณะของซากดึกดำบรรพ์พบว่า เทอโรซอร์บางกลุ่มก็อาศัยอยู่รวมกันเป็นนิคม หรือโคโลนีเหมือนกับนกทะเลหลายชนิดในปัจจุบัน โดยพบหลักฐานว่าตายพร้อมกันถึง 47 ตัว หรือฮามิฟเทอรัส เทียนซานเอนซิส ที่มีชีวิตอยู่ในยุคต้นครีเทเชียส เมื่อ 120 ล้านปีมาแล้ว ในแถบเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีน ที่พบหลักฐานการวางไข่จำนวน 215 ฟอง และพบตัวอ่อนในไข่ด้วย ซึ่งตัวอ่อนบางตัวพบว่า ขาหน้าพัฒนาการได้ช้ากว่าขาหลัง จึงสันนิษฐานว่าไม่สามารถบินได้ตั้งแต่แรกเกิด และเชื่อว่าอาจจะมีจำนวนไข่มากถึง 300 ฟอง ปัจจุบันได้มีการศึกษาของนักบรรพชีวินวิทยาแห่งออสเตรเลีย พบว่าเทอโรซอร์และบรรพบุรุษของนก สามารถอยู่ร่วมกันได้โดยสันติ มิได้มีการแข่งขันกันแต่อย่างใด ทั้งที่ก็ต่างเป็นสัตว์ที่บินได้เหมือนๆกัน โดยจากการศึกษาทางสันฐานวิทยาเชื่อว่า ทั้งนกและเทอโรซอร์จะมีความเกี่ยวข้องกันในช่วงเวลาสั้นๆ และแม้ว่าเทอโรซอร์มีวิวัฒนาการร่างกายที่ใหญ่โตกว่า ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้แข่งขัน ด้านทรัพยากรกับเหล่านกที่มีขนาดเล็กกว่านั่นเอง โดยนกก็มีลักษณะทางสันฐานวิทยา รวมถึงลักษณะการบิน การเดิน และหาอาหารแตกต่างจากเทอโรซอร์ เทอโรซอร์ได้มีการอ้างอิงถึงวัฒนธรรมร่วมสมัยหลายประการ โดยมักให้ภาพในลักษณะของความเป็นผู้ร้าย คือเป็นสัตว์เลื้อยคลานบินได้ที่ดุร้ายและตะกละตะกลาม เช่น ในการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่อง โดราเอมอน ตอน ไดโนเสาร์ของโนบิตะ ในปีคริสตศักราช 1980 และ Jurassic World ในปีคริสตศักราช 2015 เป็นต้น ทั้งนี้ เทอโรซอร์มักถูกกล่าวอ้างจากนักสัตว์ประหลาดวิทยาว่า เป็นสัตว์ประหลาดบินได้ที่มีการพบเห็นและรายงานตามที่ต่างๆทั่วโลก เช่น คองกามาโต ที่พบในหนองน้ำในป่าทึบใจกลางทวีปแอฟริกา ที่ถูกระบุรูปร่างว่าเหมือนกับดิมอร์โฟดอน หรือโรเพน ในอินโดนีเซียและปาปัวนิวกินี ที่ถูกระบุว่ามีผู้พบเห็นว่าขณะบินมันสามารถเรืองแสงได้ด้วย เป็นต้น